หน้ากากที่คุณเห็นอยู่นี้ทำมาจากเลือดมนุษย์ นี่คือหน้ากากทองคำจากวัฒนธรรมที่มีชื่อว่าซิกัน ที่พบเจอในประเทศเปรู มีอายุมากกว่า 1000 ปีก่อน ถูกค้นพบในหลุมศพโบราณทางตอนเหนือของประเทศเปรู ในหลุมศพนั้นพบสิ่งของที่เป็นทองคำจำนวนมาก อย่างเช่น เครื่องประดับหรือของที่ใช้ในพิธีกรรม รวมถึงหน้ากากทองคำนี้ด้วย มีการขุดค้นพบด้วยกันหลายชิ้น โดยมีลักษณะเด่นร่วมกันก็คือ รูปตาที่มีลักษณะเรียว ยกปลาย เครื่องประดับจมูกเป็นรูปตัวยู และคราบสีแดงสดปกคลุมบริเวณแก้มและหน้าผาก โดยในปี 2021 ได้มีนักวิทยาศาสตร์เก็บตัวอย่างของสีแดงนี้ไปตรวจสอบ และพบว่าสีแดงนี้ทำมาจากแร่ที่มีชื่อว่าซินนาบาร์หรือ Mercury Sulfide ทั้งยังพบว่ามีการผสมด้วยโปรตีนของเลือดมนุษย์ รวมถึงโปรตีนของไข่ไก่ โดยนักวิจัยเชื่อว่าเลือดที่ผสมอยู่ในสีนั้นทำหน้าที่แทนพลังชีวิต เพื่อประกอบพิธีการเกิดใหม่ของผู้นำที่ล่วงลับไปแล้ว มากกว่าจะเป็นแค่เพียงสีประดับตกแต่งเท่านั้น